นิทานเรื่อง หมากับกระพรวน นานมาแล้ว ชายคนหนึ่งนำลูกหมาน่ารักมาเลี้ยงไว้ แต่พอโตขึ้นกลับกลายเป็นหมาเกเรที่ชอบกัดคน ทำให้ชาวบ้านถูกกัดอยู่เป็นประจำ เจ้าของจึงนำกระพรวนมาผูกคอหมา เพื่อเป็นเครื่องเตือนให้คนรู้ว่า หมากำลังเดินเข้ามาใกล้ หมาเกเรคิดว่าเจ้านายให้เครื่องประดับ เลยวิ่งอวดไปทั่วด้วยความภูมิใจ ดูสิ เจ้านายรักข้า เขาจึงให้ของสวยงามอย่างนี้แก่ฉัน หมาเกเรชูคอพูด หมาตัวอื่นไม่เคยเห็นกระพรวนมาก่อนเลยพากันชื่นชม หมาตัวหนึ่งรู้จักกระพรวนเป็นอย่างดี จึงบอกเพื่อนๆว่า นั่นไม่ใช่เครื่องประดับซะหน่อย แต่เป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่า หมาตัวนี้ชอบกัดคนต่างหากล่ะ เมื่อหมาทั้งหลายรู้ความจริง ก็ไม่มีใครสนใจหมาเกเรอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าชื่นชมผู้อื่นจากสิ่งที่เห็นภายนอก จงดูที่การกระทำ